ทำท้ายแล้วนะ
โอเค ฉันจะกดไปที่ตรงนี้เท่าไหร่ โอ้สี่บาท
มันคือเกมอะไร
เตรียมปลูกต้นไม้
อืม ทำสวนปลูกต้นไม้
เดี๋ยวฉันจะเอาอันนี้ให้เขาดู โอเค
อืม ซื้อของอีกแล้ว
เดี๋ยวฉันก็จะกลับไปที่สวนฉันเหมือนเดิม
แล้วมันช้าเปล่าอ่ะ วิ่งเลยเหรอ
สวนฉันยังไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวลองตัด
นี่ตอนนี้เรามาในโซนด้านนอกของงานแล้วนะทุกคน
ภาพ
คืองานเขามีกิจกรรมเยอะนะ
อื ม
คืองานมีทั้งหมดสามวัน
เฮ้ย
แต่วันนี้ที่เรามาเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะเขาจะมีขับมอเตอร์ไซค์
อืม สวนเราเอง
ในนี้ด้วย แต่ไม่รู้โชว์กี่โมง
เนี่ยคือฉันจัดใหม่นะ
เดี๋ยวลองดูว่าเราจะได้ ได้ดูหรือเปล่าเขาจะมีแบบเนี่ย
เปลี่ยนเซิร์ฟใหม่เรียบร้อย
มีซุ้มขายของอยู่ข้างนอกนะ
อื้อหือ
นี่
เฮ้ยนี่หมวกกันน็อกโคตรแนวเลยอะ
โอ้ มี
นี่สวยว่ะ
ฉันจะเอาของพวกนี้ไปขาย
โจคิงอ๋อ that is a brand
ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่เพราะว่า
ทุกคน หมวกอันนี้นะ เขาบอกว่ามาจากบราซิลนะคะ
ฉันเก็บมานานมาก
อื้อหือ
แต่มันบีบหัวหน่อยวะแต่มันเท่ไหมมันมันเท่เนาะเหมาะกับขับ chopper มากเลยเขาบอกว่าใบละสี่ร้อยแต่ถ้าวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือสามร้อยเลย
ฉันจะเริ่มจากดอกไม้นี่ฉันอยากได้จัง มันสวยเกินอย่างที่คิดไม่กล้าเอาไป
มีกองเชียร์อ่ะเหลือสามร้อยนะวันนี้
น้อยมาก
ฮะ Hi I love this stuff. Oh, this is from Brazil, right?
Yes.
Oh,
คิดว่าสัตว์ของฉัน
where are you from? And you you here?
ฉัน มี
Yes, I'm, I'm from Brazil.
สามตัว
Okay.
นับดีๆ
โอเคสวยนะ
South I'm in California.
แบบนี้นะ มันแอบมืออยู่อันนึงอยู่ในนี้
Yeah, we from Los Angeles. Yeah.
นี่กลางมันก็จะเป็นแบบ
I have one chopper right now.
อื้อ หื
I'm looking for some cool
อ
อึ๊บไปแล้ว
helmet. Look cool. What is the what is style?
ไป หาเพื่อนหน่อยดีกว่า
It's called, it's like a half helmet. It's called Derby.
Mm.
เอ้ยเพื่อนทำอะไร
Yeah.
ก็กำลังฟังต้นไม้อยู่
อืมนี่ อันนี้พี่เป็นเจ้าของนะ What's your name?
ใช่เดี๋ยว
It's Paulo.
ทำไมน้ำเธอเยอะมากเลยนะ
อืม สวยไหมเท่ไหม
ตักน้ำออกมังเสีย
โอเค You gonna give me special price?
ใช่แต่มันขยับไม่ได้นะตรงนี้อ๋อมีเพื่อนอยู่นายขยับไม่ได้หรอ
อ่าฮะเอาแล้ว
เดี๋ยว
ทุกคนเชียร์
ฉันจะปีนขึ้นไปแล้วกันนะ
ทุกคนซื้อเพราะว่าหนุ่มๆเชียร์
โอ้ยฉันหล่น
นี่แบรนด์นี้ เขาทำขวานขายด้วยเหรอ The One Show Moto อ๋อเขาเป็นในนี้ award ได้รับรางวัลอะไรอย่างนี้เปล่า
โอเค
คืออะไรวะมันเป็น award นะ
จำเป็นจะต้องขึ้นใหม่แก้วอึบ
อืมเขาบอกว่าแบรนด์เนี ทำมาจากมีมีเห็ดมีหอยมีดอกไม้มีแคคตัสนี่แล้วเขาก็มาทำเป็นกรอบแว่นแบบนี้ไหนขอดูหน่อย
ปึ๊บ โอ๊ยฉันหล่น นี่มันหลอกฉันนี่นะ อืมปีนขึ้นมาตรงนี้ปึ๊บ
ดูสินี่ไง เออเก๋มากเลย้นะไหน
อุ ยสวยจังขึ้น
Can I try on?
อุ้ยไปตรงนี้อีก
อ๋อรักธรรมชาติด้วยเชฟเวิลด์
แต่เธอเอ้ยอะไรอ่ะมีแบบนี้ ด้วยเหรอเนี่ย
Let's go ที่สาย Royal Enfield โอ้นี่เขา
เฮ้ยเธอไปถ่ายเฮ้อะไรของเธอนะฮะ
ฉันจะหลับแล้วอ่ะ
อวกาศเลยทุกคนโฟนิกชื่อโฟนิก
ไม่นะ
โอ้โห
โสมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เข้มข้น อร่อย บำรุงดี โสมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องโสมพลัส ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง และ สามจุดศูนย์ ดี ดีไอ
ไหนอะไม่เห็นปลูกต้นไม้ต่อเลย
Max
เดี๋ยวจะโชว์การปลูกต้นไม้ว่าปลูกยังไง
Mu X The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
ครั้งแรกเรามี
คลิก
แค่นี้หรือแค่นี้
อ๋อ this uh
ครั้ง แรก เรามี
three hundred sixty camera.
แค่นี้
I never
ครั้งแรก เรามีแค่
Oh, the three D.
นี้
Oh, I never seen that before.
ครั้งแรกเรามีแบบนี้แล้ว
Cool.
อือหือ
เฮ้ยทุกคนเนี่ยมันเป็นกล้องแบบ
ครั้งแรกเรามีสัตว์เลี้ยง
ทรี ดี สามร้อยหกสิบองศานะโหมีแต่โชว์กล้องมางั้นเลย
ครั้งใหญ่ มีเฟอร์นิเจอร์ เมื่อเฟอร์นิเจอร์ย้ายมาตรงนี้อันหนึ่ง
มา อันนี้เราอยู่โซนลัมเบสต้า
ที่พาไปดู
ชอบคันไหน
น้ำนี่
ชอบคันไหนชอบชอบคันไหน
กระโดดนี้
ชอบคันนี้คันไหน เอาเลยชอบเลย
เล่นเล่นเล่นรูบี้จัมปี้
โห คันนี้มันอะไรวะเนี่ย
ชิง
เฮ้ย น่าเชิดมากเลยอ่ะ แล้วดูเขา
อืม
โอ้ย
paint แบบตัวถัง
โอ้ย
มองเผินๆนึกว่าพวกดอกซากุระเหมือนกันนะ
ฉันเพิ่งตื่นมาที่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
ว่าได้แรงบันดาลใจจากโบโซโซกุ ใช่ไหมเขาออกเสียงถูกเนาะ
ซึ่งมันไม่มีอะไรเลย เมื่อฉันตื่นมาที่ของเพื่อนให้ฉันนอน
เออ เก๋แบบดูแบบ เหมือนล้ำๆแปลกๆดีนะ
แต่ว่าฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย เมื่อแต่ฉันว่ามันยังไม่ได้บัว แต่เงินฉันอะเยอะมาก เยอะมาก เยอะมากจริงๆนะเนี่ยสิ่งนี้
อืม
เยอะมาก เยอะมากจริงๆแต่ใช้ไปมันเลยไม่เยอะ
เฮ้ยนี่จูนไม่ใช่โจรนี่จูนเดีย
ทำวิธีหนึ่ง จะวางนี้เอาไว้
เขาเป็นกวางอันนี้เป็นม้าเป็นลา <laughs> เขาแบบคล้ายๆกับไอ้นี่ไงแบรนด์จอห์นเดียที่เป็น
แบบนี้โอเค
อืม
กวาง
E S
เออคันนี้ดีกว่าสุดสุดจริงนี่เครื่องอะไรครับเนี่ยนี่รุ่นอะไรครับฮาร์เลย์หรือเปล่าครับ
ฉันวาง
<laughs> นี่ไงบอกแล้วก็เอาใจเด็กๆด้วยนะงานนี้ คน อันนี้ใน แอล เอ เนี่ยยังป่วนเลยนะมันเป็นเครื่องตัดหญ้าแล้วเขาก็มาทำเป็นรถแล้วนี่
เอ้ย
มีแบบมีลากของด้วยเอออันนี้จะเป็นโซนรถคันเล็กๆนะข้างหน้าเราก็เป็นมังกี้นะนี่มีมังกี้
เออ ออกไป ไป ไปไป เอาส่วนเพื่อน็เราก็ได้
แล้วก นี่
โอ้ต้องมานอนตรงโต๊ะ
อันนี้เป็น Honda เหรอหนึ่งเก้าเจ็ดห้า แล้วแต่งเป็นแบบ
ไม้
chopper หน้ายาวด้วย <laughs>
ตัวหนูแก้ไม่ได้
เฮ้ยดู <laughs> เป็น sidecar ทำเป็น
หนู
อื
รูปอ่า
ม
อเมริกันฟุตบอลอะ
เสร็จแล้วใช่ไหม
ไม่ ตื่นเช้ามาวันต่อไป ยังไม่สว่างเลยเฮ้ยอะไรอะเสียงอะไร มันเย็นมากเลยเดี๋ยวพวกเราไปล้างเท้าดีกว่า
แปลงมาเหมือนรถ เอ วี อะฮาร์เลย์ เอ วี ผสม
อ้อยเขียว
เฮ้ยเก๋นะคันนี้ วีคืออะไร
น้ำเย็นเจี๊ยบ
เอ วี คืออะไรคะ
คราวนี้เป็นหน้าเย็นนี่หนะ
<laughs>
ว่าเอาไปอาบเพื่อนแล้วเพื่อนทำอะไรอ่ะสร้างฐานน้ำปีใหม่ โอ้มีปิ้งย่างด้วยเหรอนี่
อ๋อ
กินหน่อยกินยำยำยำ
นี่โอ้ หมวกกันน็อกเพียบเลยอะแต่ว่าเราได้ของโจคิงมาแล้วนะเดี๋ยวมาดูดิเป็นแบบ paint ลายอะไรอย่างเงี้ย
หูนายสวยจังเลย
เป็นของแต่ละแต่ละ artist นะ มีชอบแนวไหนกันอันนี้ก็จะเป็น
ไม่มีสิ่งที่จะทานนั้น
เฮ้ยชอบแนวนี้ว่ะ แนวพ่นๆอวกาศหน่อย
ยังไม่
มันต้องถ่ายด้านหลังหรือด้านหน้าด้านนี้เหรอแนวการ์ตูน
Welcome to
อีใบนี้นี่สะดุดสุดละโง่คาวบอยเหรอเอาแล้วเป็นหมวกกันน็อก
Welcome
เฮ้ยแล้วมันใส่ได้จริงว่ะเจสันก็ทำไว้
just another day, but another
เออเราคิด ดูนะถ้าเกิดว่ามอสขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็ใส่หมวกอันเนี้ย
sure another day.
ฮานะ
Two feet, don't you bang, you take
อะไร อ๋อเป็น โอ้เด็กชอบสนามแข่งอะ
south.
อืม
One, two, three, don't you bang,
เฮ้ยทุกคน
you bang, south.
โอเค
Just another day.
อ๋อมีคาเฟอีนนะ Can you drink it? You can นะอ๋อเป็นน้ำแปลกๆไหนมีอะไรแปลกๆอีกวันนั้นเราก็ไปกินอะไรนะปีกน้ำรสปีกไก่บัฟฟาโล เฮ้ยหอมอะมันหอมเย็นๆอะ อืม อืม
ที่นอนฉันอยู่ข้างบน
แปลกจริง รสชาติเหมือนไม่ไปใต้ไม่มา
อืม
นี่มาข้างนอกก็มีรถเอวง
ฉันอยู่ติดติดเพื่อน
เอ วี มาโชว์ด้วยนะแล้วก็มี
โอ้ฉันย้ายมาอยู่ตรงนี้
มี truck มีแบบขนมอเตอร์ไซค์
ก็ขึ้นไป นั่นคือที่ที่ฉันอยู่จะอยู่ที่
เฮ้ย เอาจริงๆว่า
ตรงต้นไม้เลย
ตอนนี้เราเริ่มกำลังคิดแล้วเราอยากมีกระบะก็ขนมอเตอร์ไซค์แบบนั้นอะเห็นปะลากๆมอเตอร์ไซค์คนอันนี้เป็นรถดับเพลิง
ไม่ใช่ ด้วยนะตรงต้นนี้สังหา
ที่เขาบอกว่าเป็นรถดับเพลิงญี่ปุ่น
นี่ก็คือต้นที่เรานอน
เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยคันเล็กน่ารักเนาะเพราะว่ามอสมองว่าญี่ปุ่นอะถนนเขาอาจจะ
เดี๋ยวเราจะนอน
อืม
เล็กๆแล้วบ้านก็หลังเล็กๆหรือเปล่าเลยต้องใช้อย่างนี้แต่ถ้าใช้ในแคลิฟอร์เนียอาจจะไม่ได้เนาะอันนี้รถอะไรแคมปิ้งของพี่หมีบู
อืมยังไม่เช้าเลย เอคีเอเอ
ทุกอย่างนะสำหรับคนที่
เช้าแล้ว
ชอบทั้งขี่ทั้งทั้งขับนะ
แต่ทำไม ท้องฟ้าเป็นสีเหลือง
แล้วก็อย่างหนึ่งอ่ะพอลแรกมันเมืองเขาเรียกว่าอะไรคน
มันน่าจะแค่เป็นน้ำผ
ชอบแคมปิ้งนี่ดูคันนี้คันนี้อันนี้อันนี้
ึ้งนี่
นี่มีพลั่วมีส้อมด้วยนี่เขาไปแคมปิ้งอย่างนี้เหรอนั่นเจ้าของรถแน่เลยเดา
นะ มันเป็นน้ำผึ้งนานจังเลย
ใช่ปะ นั่นนั่นนั่นเขาเปิดรถ
โอ้ยน้ำผึ้งออกหน่อยแล้วเหรอเนี่ย
เท่นะขอเขาไปนั่งได้ไหมเนี่ย
โอ้เอ้ย
มีรถทหารด้วยว่ะ
ว้ายนี่
โอ้โห คันโคตรใหญ่เลยอะ
เอามานะของฉัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดล้อ
มันอยู่ไหนเนี่ยโอ้อยู่นี่นี่นา เอาไปต้มยำเผ็ดดีกว่า
เด้อ ก็มีนะ นี่ อันนี้เขายกอยู่เลยนะ นะ
ทุกคนทำยังไงมันถึงจะเอาต้มน้ำได้อ่ะ
นั่งนี่เลยเมื่อย นี่นี่เขายกนี่ไง ดูใต้ท้องโรลไรเดอร์ไหม
คนฉันทำไม่ได้สักที
อืม
มาตรงนี้เป็นแบบ vendor นะเขาเอาของมาขายกันมีหลายแบรนด์มากเลย เอาไปเราเดินไปทางไหนกันดีเลี้ยวนะเลี้ยวซ้ายแล้วนะ อ่าอ่า โอ้เราโดนอะไรวะเข็มขัดสวยว่าร้านนี้กูดเข็มขัด
อืมจบหรือยังอ่ะ
นี่เป็นพวกแบรนด์เสื้อผ้าทุกคนดูแล้วบางทีเราก็
ยังเลย
จะได้เจอแบบแบรนด์ใหม่ๆด้วย
โหทำไมมันเยอะจัง อุ๊ยฉันจะได้แล้วหยุดรอ
แนว camping camping เหรอ
อีกไม่นาน
แนว chopper มันจะเหมือนมีความผสมกับแบบอินเดียแดงอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนมันจะเป็นเหมือนมีโซ่มีอะไร
รอ รอ รอฉัน เธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่ตรงไหน
พวกต่างหูแนวแบบผู้หญิงผู้หญิงหน่อย
เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร
เฮ้ยเขาขายมีด คือ
เธอจะมา
ขับมอไซค์นะพกมีด
เธอจะมาเมื่อไรนัดกันไว้
ที่จริงกฎหมายการพกมีดที่นี่สามารถพกได้นะ
โอเค ได้แล้ว
ยาวแค่ไหนก็ได้แต่ต้องพกแล้วต้องให้ตำรวจเห็นเขาไม่จับนะ
โอ้เรามีสิบฉันจะไปซื้ออะไร ดีนะพึ่งฉันขอหน่อยสิ
เฮ้ยผ้าก็สวยนะ แบรนด์นั้นสวยดีสีเขียวสีสีน่ะ
มีอะไรมั่ง ไม่ใช่ ใช่
นี่อันนี้แนว chopper ไอ้แนวแนวรองเท้าบูท
เออได้อะไรพึ่ง
มันก็มีบูทที่เราอยากได้ไหมมันมีเป็นแบบแต่มันเป็นไซส์ใหญ่
พึ่งขอดู
มันไซส์ใหญ่หนักปักเลยอะ
อะไร เธอได้โหวต
ทุกคนร้านนี้
เธอทำ
ทุกคนว่าแปลกไหม
ฉันขอดูเธอหน่อย
เอาสิ
ว้าวว้า
ไม่ใช่ว่าขับ
อืม
ว
มอไซค์ไปนะ
ว้าวฉันขอต้นนี้หน่อย่สิ
แน
ต้นนี้สวยมากเลยอ่ะ
เฉียกระเป๋าข้างคกเข้ามา
ฉันอยากได้อ่ะ
หาว่าอ๋อแต่มันนิ่มน้องนิ่ม น้องนิ่มใบเท่าไหร่เนี่ย This is
ฉันยังไม่ให้มันซื้ออยู่นะ
ninety-five
เย้ฉันได้แล้ว
ใบละเก้าสิบห้า สัก
ฉันไปดูสิ
อืม
ไหนสักอันนี้
ว่าฉันอะ
โอ้ต้องลงชื่อนะรอลายมาอยู่
จะได้ มันเป็นแบบไหน
แนวแบบโอสคูลป่ะ เนี่ยลาย
ใส่วางไว้ตรงนี้เลยก็มัน อีกนาน
มีหนึ่งร้อยถึงสามร้อย
แล้วเธอถ่ายกล้องอะไรของเธอฮะ
อืม
เธอเธอเธอ
บัสไซ
โทษทีว่ากิมมี่ฉันถ่ายกล้อง
ไซส์อะไรอ่ะ
เดี๋ยวฉันจะให้ดูว่า
คือเรากำลังตามหารองเท้าแบบบูทบูทหน่อยแปะเครื่องของฉันด้วยอ่ะ
ยังไงถึงจะมีโคมไฟ
ไม่เท่หรอ
แบบนี้
แต่มันเยินมากเลยนะ
แบบนี้ใช่ไหม
แต่ใส่เฉยๆอะไม่เหมาะกับมอไซค์
เนี่ยคือโคมไฟของท่านเอง
อ๋อโอเค อ๋อมันหลวมว่ะ
นี่นี่เอออะไรอะเพื่อนอีกแล้วเหรอ ฮะ
โหหลวมหลวมหลวม โอเวอร์หน่อยอืมอืม
Thank you นะ เออไปด้วยสิ
ถ้ามันหลวม
นี่มันคือน้ำผึ้งนี่นา
ร้านนี้แนวแบบเท็กซัสอย่างเดียวเลย มีกระเป๋าใส่น้ำด้วยเนี่ยเราพกน้ำจะไปเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ
เอาไปใส่ด้วยกัน โห
เยอะมากเหรอ เนี่ยพกน้ำดื่ม
ถึงนี่ เลยเหรอเนี่ย
อุ้ยมีแค่อย่างเดียวอะ
โอ้โอ้
ที่เป็นแบบ ที่เราได้มาสามสิบบาทเอง
Do we I can do I can do I can do it
สามสิบเหรียญ นี่
do we I can do it
ทำไม
do we I can do it
อ๋อไซส์ใหญ่ไป
do we I can do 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 we
ไหนเสื้อ นี้เหรอ
do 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 we I can do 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 we do we.